อันนี้เป็นบรรยากาศในตลาดสดที่เมืองพุกามนะครับ ประเทศเมียนมา
มิงกะลาบา มิงกะลาบา
<laughs> น่ารักมากเลย
อ๋อ
<laughs> อันนี้เป็นปลา น่าจะเป็นปลาตองนะครับบ้านเรา มิงกะลาบา <laughs>
เขาเอาเนื้อ แล้วก็มาโขก
มินจะมีล่ะ
มินตามีล่ะ มินตามีล่ะอ๋อ มินตามีล่ะ
<laughs> อ๋อ นี่เขาตามนี่ อ๋อ
อ๋อตำ
<laughs> อ๋อ นี่เขาเอาเนื้อมันออกมาด้วยวิธีนี้
ใช่
นี่นะครับ <laughs>
เออ
Good <laughs>
คู่
เจสตินบาเด <laughs> เดี๋ยวพาไปดูสำรวจในซอกเลย โว้ นี่อะไรอ่ะ อะไรไม่รู้อ่ะเนี่ย <laughs> มิงกะลาบาอุ้ยอันนี้อะไรอะเราพุทราป่ะ
พุทรา
อันนี้อะไรอ่ะ หมาก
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 หมากพลูเต็มเลย
หมากพลูที่นี่เยอะมากเลย มันมีหลายซอยมากเลยนะ อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ คล้ายๆนี่ป่ะ
ที่เราไปกินอยู่ใช่ถั่วเน่า
ถั่วเน่าป่ะ เนี่ย คล้ายๆถั่วเน่าที่บ้านเราเลย
โอ้มะเขือเหรอ
อุ้ยมะเขือ
ป๊าด very big
<laughs> very big
ว้าว ใหญ่มาก
<laughs> ใหญ่มาก นี่ครับผักอะไรพวกนี้เต็มเลยนะ
มิงกะลาบาโอ้มะเขือ
<laughs> โอ้ใหญ่มาก ไม่เคยเห็นมะเขือใหญ่ขนาดนี้เลยอะ
ว้าว big
<laughs>
very big ใหญ่มาก อุ้ยไปฝากที่บ้านเลย ขึ้นเครื่องเขาตกใจแน่เลย
<laughs>
มะเขือใหญ่มาก
เป็นตลาดที่แบบมีความแบบนี้ไอ้นี่นะ
เดินตาม
มีซอกมีซอยเยอะมากเลย
ไม่รู้ออกทางไหนเดินตามเขาอย่างเดียว
เดินตรงไป
โอ้หอมใหญ่มาก
โอ้
หอมแดง
หอมกับกระเทียมใหญ่มาก
เออ
มิงกะลาบะ มาลองชิมดู มันเป็นขนมดาวเป็นขนม โอเค What is this? Your language in Myanmar Myanmar what is this? How much? ฮะ อันนี้เท่าไหร่
100
โอเค
เท่าไหร่อ่ะ
100 <laughs>
ปลาต้องโกใหญ่
ใหญ่มาก
หูดูทานัก ว้าว ว้าว
<laughs> ธนา คาร
very big ธนาคารโอ้ใหญ่มาก
อ๋อ
โอ้
<laughs>
โอ้
Thailand
ธนาคาร
Thailand เดี๋ยวมาลองกินดู นี่นะครับปลาต้องโกยักษ์ที่เมียนมา
ใหญ่มาก
<laughs> อันนี้ Thailand ปลาท่องโก
ปลาต้องโก
Thailand
ปลาต้องโก
เมียนมาเมียนมา อียากุย อียากุย
อีจากเว
อ๋อ
อีจากเวอีจากเว
เฮ้ไทยแลนด์ปลาท่องโก
ปลาต้องโก
<laughs> What is this?
ฮะบอเจอิวอู
บอเจอู
บอเจอู
นี่ครับบอเจอู เป็นขนมอะไรไม่รู้ เป็นไงรสชาติ
หวาน
หวานใช่ไหมมันเป็นน้ำตาล
มันเป็นน้ำตาล มันคือน้ำตาลทอดกรอบ
เย้ ลองปลาต้องโกยักษ์นะครับ นี่ใหญ่มาก เป็นไง
แป้งเหนียวนุ่มดี
<laughs> เออ
กินกับตัวนี้มันจะหวานอร่อย
เออ
ไม่ต้องกินคู่กัน
<laughs>
มันคือน้ำตาลที่เอาไปทอด
เออ อืม อร่อย อร่อย
มันหวานกินกับปลาต้องโกมันเข้ากัน
อ่า อืม เดี๋ยวลองกินปลาต้องโกยักษ์ อืม
มันหวานแล้วก็กินกับปลาต้องโกมันนุ่ม
อืม
อร่อย
อืม
เจสุตินบาเดขอบคุณค่ะมิงกะลาบา
How much for how much
900
อ๋อ นี่ไง ลองชิมไหมดาวลองชิมไหม
How much?
How much
ညပြောလိုက်လေငါမပြောတတ်ဘူး
<laughs> เธอกดโทรศัพท์ให้เขาดูก็ได้
This one for 500ကျ
อ๋อ 500 อ๋อ
500.
โอเค
Oh, 500.
for one for one
စမ်းတဘူး
<laughs> เออ
500.
เป็นพุทรานะครับ
ကျေးဇူးတင်နေ
เจนสุจินมาเลย
เจสตินมาเด
Thank you <laughs> บ๊ายบายปลาแบบเยอะมาก
Thank you. บ๊ายบาย
แล้วปลากดมีแต่ตัวใหญ่ๆ เฮ้ย ดาวนี่ขนมอะไรอ่ะ เฮ้ย
เหมือนหม้อแกงเลยอ่ะ
เออ What is this?
2000ကျ
2,000
2,000
2,000
อ๋อ Can you sell 1,000?
1,000.
Yeah โอเค
Yes.
มาลองกินดูนะครับ อันนี้เป็น คล้ายๆขนมหม้อแกง
What is it? ฮะ Sugar and small
Your language in Myanmar?
Small Nina.
Semolina.
Small Nina. You call เมียนมา call
Your language?
ซัวจีซัวจีอ๋อซัวจี
อ๋อ Thailand หม้อแกง
หม้อแกง
<laughs>
อันนี้ 1,000 1,000 จาร์ด
โอ้ยมาลองชิมดู เออ โอ้ นี่ไง นี่ไงเขาหั่นอย่างนี้ โอ
อ๋อ
้
เป็นขนมที่เมียนมานะคะทุกคนอยู่ในตลาดเลยอยู่ในตลาดผู้กาบ
มา เออ เดี๋ยวมาลองชิมดู มาลองชิมดูเลยดีกว่า
เดี๋ยวมาลองชิมดูนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง
เอ อ มา เป็นยังไง
มันคือข้าวเหนียว
อ๋อเหรอ ตอนแรกนึกว่าเป็นหม้อแกง
ไม่ใช่ มันคือข้าวเหนียว
อ๋อ
ข้าวเหนียวที่ไปคลุกกับพวกกะทิพวกอะไรเนี่ย
มันจะหอมหอมมัน
มันจะมีรสชาติหวานมันๆ
อ่า
มันคือข้าวเหนียวค่ะทุกคน
อ่า อร่อยไหมสรุป
อร่อย
มันจะเป็นยังไง
พี่ลูกลองชิมดูสิ
ขอลองชิมหน่อย เดี๋ยวมาลองกินดู
มันคือข้าวเหนียวตำละเอียด
อืม
แล้วก็ไปคลุก
อืม good yeah
จ่ายเงินก่อนกู้ยังไม่จ่ายเงินเลย
<laughs> แต่กันก่อน
<laughs> มิงกะลาบา
แต่กัน อืม เจสุจินบาเด
เจสตินมาแด
อืม
เจสตินมาแด
อืม อร่อยนะ แต่เขาขายกัน2,000เรา
แต่เราขอซื้อ1,000
ขอซื้อครึ่งหนึ่ง
1,000 Thank you.
Thank you.
เจสตินมาเด မင်္ဂလာပါ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you. เจสตินมาแดไทยเซขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
มา <laughs> Thank you.
อุ้ยอยากกินไข่นกกระทา
เฮ้ยมันสุกไปดูดิไปดูดิ
สุกแล้วหรือยังอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
How much? How much? How much?
ต้องถามนู้นอันนี้มันสดหรือเปล่า <laughs> อ๋อ <laughs> How much? สี่
300 300.
300 ถามว่ากินได้หรือยัง <laughs>
300.
Yeah.
อ๋อ in cook.
<laughs> อันนี้เป็นไข่นกกระทานะครับเนี่ยเขาขายกันอย่างนี้เลย
มันกินได้เลยเหรอ
ต้องถามเขาก่อน
สุกแล้วใช่ไหม กินได้เลย
Can eat อ๋อ
อ๋อสุกไม่สุกก็เราแกะตรงนี้แหละ
<laughs> Can eat here? Eat here? Eat
เอ้ย
อ๋อโอเคโอเค <laughs> นี่นะครับ อันนี้เป็นไข่นกกระทา จะกินเลยไหม
กินเลย ไม่รู้ว่าสุกไม่สุกนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวมาเทาะกันตรงนี้เลย
ไม่ใช่ว่ากินไม่ได้นะ Can eat here? Yeah.
ทุกคนว่าสุกไหม
<laughs> โอเค
สุกไหม
สุกแหละสุกแหละ เพราะแม่ค้าเขาโอเคอยู่เมื่อกี้ <laughs>
มิงกะลาบา
กันไปกลาบา
อันนี้ไข่นกกระทาที่เมียนมานะคะทุกคน
เออ
อ๋อสุกแล้ว
เออ ราคาเท่าไหร่นะเมื่อกี้
อันนี้300จาร์ด
300จานไม่เกิน5 บาท
3 บาท นี่สุกแล้วโอ้ย
เออ
นี่ เป็นไข่นกกระทานะคะ อร่อย
ใช่ไหม
ถ้ามีซอสนะ อร่อยมากเลย เจสตินมาเด
<laughs> เดี๋ยวพาไปกินพุทรา
เนี่ย น้องเขาขายอยู่ตรงนี้ค่ะ
มิงกะลาบา
มิงกะลาวา มิงกะลาวา
<laughs> นี่นะครับ อันนี้เป็นพุทรา
นี่
ลูกใหญ่มาก นี่พุทรากับอันนี้
How much? 500 500อ๋อ 500
อ๋อ เธอจะเอาอะไรบ้าง เอาพุทรา
พุทราพุทราลูกใหญ่ที่เมียนมา
เมื่อกี้เราไปกินลูกสุกมาคราวนี้มาลองกินลูกดิบบ้าง
ใช่ มิงกะลาบา
มิงกะลาบา
เมียนมา
เมียนมาเมียนมา
เมียนมา
ซีดีซีดีอ๋อ
ซีดี
นี่ซีดี
ซีดีอ่ะเมียนมา คอ
Your language, your language. PAD
เบียดี
PAD อ๋อ PAD อุ้ยดาวนี่ลูกอะไรอ่ะ
เบียดี
ใหญ่มากดูดิ นี่นะครับให้ดู
မင်္ဂလာပါ မ င်္ဂလာပါ မင်္ဂလာပါ
<laughs> บ๊ายบาย <laughs> อ๋อ
กลัวกลัวเด็กกลัวลุงลุง ลุงเด็กกลัว
เด็กกลัวผม
เดี๋ยวมาลองชิมดู
เจสตินบาเด
เจสตินบาแด
<laughs> เดี๋ยวมาลองกินตรงนี้เลย
อันนี้เป็นพุทราที่เมียนมานะคะ
เออ
หวานกรอบ
ใช่ไหม <laughs>
อร่อย
Good. <laughs> <laughs> Good. <laughs>
มีหวานกรอบอร่อยอ่ะ อยู่ถนนริมถนนเลยค่ะ
ใช่ เดี๋ยวผมจะลองกินบ้าง อืมอร่อยจริง <laughs> เจสตินมาเด้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs> เด็กกลัวเธอ
เออ
บ๊ายบาย
<laughs> เจสตินมาเด้
เจสตินมาเด
<laughs>